อ้าวเริ่ม
เพลงอะไร
เพลงอะอะไรก็ได้ ก็ได้มึงไง
แม้ความรักเรา ได้จบไปเนิ่นนา
สาย acting acting เยอะ acting เยอะ
น
acting เยอะ
คงไม่มีอีกแล้
แสดงสีหน้านะสีหน้าสีหน้า
ว ไม่อาจย้อนคืนมาใหม่ แม้ความรักเรา ได้เปลี่ยนไป มากมาย
ลุกขึ้นลุกขึ้น
และฉันใน วันนี้ ก็ยังหวนคืนมาใหม่แล้วอะไรต่อ
ไม่รู้เลยมันเต้นเต้นมันเต้นไปแบบเนี้ย
เต้นอะไรพ่อมึงเต้นอะไรบ้าหรือเปล่าวะไอ้ชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะมึงเกิดมาจากอะไรบอกไม้ไผ่ กรรไกร ตะไบ หรืออะไรมึงจะเอาอะไร มึงบอกกูจะเอาอะไรมึงเป็นอะไรชาย เอ้าชายเป็นอะไรไอ้ชาย เอาไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย